วันนี้เราจะมาเที่ยวตามหนัง Friend Zone ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน
ไม่อยากอยู่คนเดียวเลยวะ
เพื่อความปลอดภัย กรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่ จนกว่าเครื่องบินจอดเรียบร้อย และสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับ เมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ โปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือ
วัดถ้ำเสือ วัดที่คุณต้องพิชิตบันได 1,237ขั้น
祝我和กิ้ง 永远在一起
เมื่อคุณพิชิตบันไดได้แล้ว
祝我和กิ้ง 永远在一起
คุณจะสามารถเห็นวิว
祝我和กิ้ง
360 องศา
永远在一起
ของจังหวัดกระบี่ วัดถ้ำเสือเป็นจุดที่ปาล์มและกิ้งได้มาขอพรเจ้าแม่กวนอิมเรื่องความรักนั่นเองครับ จุดชมวิวไร่เลทางขึ้นที่แสนอันตรายและ
ดูแลเมีย
reward ที่แสนจะไม่ธรรมดา
รหัส
การที่เราจะขึ้นไปถึงจุดชมวิวนี้ได้เนี่ยเราต้องปีนเขาที่มีความชันเกือบ 90 องศา มีความอันตรายมากแต่เรา
เป็นแฟนเหรอเช็คมือถือ
มีของรางวัลที่รอเราอยู่ เมื่อขึ้นไปถึงจุดนั้นแล้ว เราจะได้พบกับ
เฮ้ยมึง
จุดชมวิวไร่เล
กูล้อเล่น เฮ้ย
ที่แห่งนี้มีความสวยงาม
อย่าดิ
และเมื่อเทียบกับความยากลำบากที่เราขึ้นมาแล้วจะทำให้เราหายเหนื่อยและมีความสุข พอถึงจุดชมวิวนี้แล้ว หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปคู่กับเพื่อนของคุณหรือคนที่อยากให้ไปนั่ง จบกับหาดไร่เลแล้ว ลองไปนั่งจิบเบียร์ฟังเพลง ดื่มน้ำส้มเย็นๆที่หาดปะหนัง จุดที่ปังและกิ้งไปนั่งฟังเพลง
ค่ะพี่เทส
และ
กิ้งคงยังไม่กลับไปทำงานนะคะ
เกือบจะไม่ได้จบ แค่เพื่อน
หมอบอกว่าไม่อยากให้เดินเยอะ
สุดท้ายแล้วนี้ที่ทั้งหมดเหล่านี้มันยังไม่จบ เพราะว่าในหนัง Friend Zone ยังมีที่อีกหลายแห่งมากมาย เราจะเชิญชวนให้ทุกคนไปเที่ยวทั้งในประเทศต่างประเทศและไปสนับสนุน วงการหนังไทย เพื่อช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเองครับ ขอบคุณครับ